พี่น้องนะครับอย่าแบ่งปันใจไปให้ใครนะ เข้าคูหาจับปากกาเนี่ยสสเขตเลือกพรรคเพื่อไทยปาร์ตี้เลือกพรรคเพื่อไทยอย่าบ้านนี้มี10เสียงมี5เสียงให้เพื่อไทย3เสียง แบ่งให้พรรคก1เสียงแบ่งให้พรรคสอเสือ1เสียง บ้านข้างๆมี4เสียงให้พรรคลุง4เสียงเนี่ยพรรคลุงชนะนะคือทุกคนรักประชาธิปไตยผมก็เห็นดีเห็นงามนะครับแต่ท่านต้องเลือกแบบมีจุดยุทธศาสตร์ไม่งั้นคะแนนมันจะเป็นเบี้ยหัวแตกเลือกพรรคเพื่อไทย ทั้งคนทั้งพรรค ยกบ้านกันไปเลย นะครับ
การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หลายฝ่ายกำลังจับตามองไปที่การเลือกตั้งสนามกทม.เขตบางบอนในฐานะฐานเสียงหลักของตระกูลอยู่บำรุง ซึ่งกำลังมีคู่แข่งจากพรรคก้าวไกลและพรรคประชาธิปัตย์ โดยเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา วันอยู่บำรุง อดีตสสกทม.พรรคเพื่อไทย โพสต์คลิปวิดีโอผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจส่วนตัว ถึงยุทธศาสตร์ในการกาบัตรเลือกตั้ง เพื่อบรรลุเป้าหมาย 310 เสียง อย่าแบ่งคะแนนให้พรรคอื่นๆในการเลือกตั้งครั้งนี้และหากย้อนไปดูผลคะแนนเลือกตั้งปี 2562 เขตบางบอนหนองแขม วันอยู่บำรุงได้ 30,538 คะแนน อันดับ 2 กันตพงศ์ประยูรศักดิ์จากพรรคอนาคตใหม่ได้ 27,244 คะแนน โดยชนะเพียง 3,000 คะแนนเท่านั้น ถึงแม้ชั่วโมงนี้นิด้าโพลจะชี้ว่าอุ๊งอิ๊งจะมีคะแนนนิยมนำโด่ง แต่การต่อสู้ในพื้นที่บางบอนวันอยู่บำรุงยังต้องหนักใจกับการแบ่งเขตเลือกตั้ง รวมถึงการเปิดศึกกับคู่แข่งจากตระกูลม่วงศิริ ซึ่งล่าสุดได้ย้ายกลับมาที่พรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งขณะเดียวกันหลายฝ่ายก็ประเมินไปที่การตัดคะแนนกับพรรคก้าวไกลในเขตบางบอน ทำให้ที่ผ่านมาวันอยู่บำรุงต้องโพสต์ถึงแฟนคลับไม่ต้องปันใจให้พรรคฝ่ายประชาธิปไตยอื่น โดยขอให้เลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคเท่านั้น เพราะพรรคก้าวไกลก็มั่นใจว่ารัชนกศรีนอกก็มาทำงานในพื้นที่เขตบางบอนและแขวงหนองแขมมาตลอด ก็มีโอกาสในการเลือกตั้งครั้งนี้เช่นกันสำหรับไอซ์รัชนกเติบโตมาจากชุมชนย่านตลาดพลู จบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านวิทยาศาสตร์สาขาสถิติ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ครั้งหนึ่งยังเคยทำงานกับสภาโจ๊ก รับบทบาทเป็นอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาแล้ว ปัจจุบันไอซ์รัชนกทำอาชีพขายของออนไลน์ผ่านอินสตาแกรมและเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยในแอปพลิเคชัน Clubhouse และที่ผ่านมาก็ได้ประกาศแล้วว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พร้อมสู้ขาดใจ ดังนั้นการเลือกตั้งในเขตบางบอนครั้งนี้ก็สร้างแรงกดดันไปถึงตระกูลอยู่บำรุงอย่างปฏิเสธไม่ได้ เพราะมีศึกใหญ่จากพรรคก้าวไกลโดยรัชนกศรีนอก และวณิชาม่วงศิริจากพรรคประชาธิปัตย์ที่พร้อมเทหน้าตักชิงเก้าอี้สสบางบอนได้ทุกเมื่อ